อันนี้เป็น ท่อลอดด้วยจ้ะ ท่อลอดน้อยๆนี่ ท่อลอดบ้านอุ่มเม่า
สามไม้สามตัว จะมีเยอะก็ไม่รู้แต่น่าจะเยอะอยู่ เบ็ด ฝูงนี้น่าจะใหญ่อยู่
อืมยอดไปเค็ง
มาชี้แจงเรื่องการอ่อยหน่อยครับ ทำไมผมต้องอ่อย บางคนบอกไม่อ่อยก็ได้ ผมไม่ตกไม่อ่อยก็ได้ แต่ผมเป็นสายที่แบบว่าไง ไม่ใช่สายชิวอะ รีบไปรีบกลับอะรีบเก็บรีบหนี ถ้าพวกชิวๆเขาตกได้ทั้งวันครับไม่ต้องอ่อยก็ได้กินเหมือนกันเหยื่อ แต่ผมเลือกที่จะอ่อยมากกว่าใครไม่อ่อยก็ได้แล้วแต่แต่ผมอ่อยดีกว่า เห็นไหมครับ ถ้าใช้อ่อยเปอร์เซ็นต์ความไวในการเข้าเหยื่อมันจะดีกว่า
เขาหาปลาขายเนาะย่างไหนย่างหน่อยเข่าไม้นึงอ่ะต้องวางแล้ว ถ้าหาปลาต้มไม่ต้องอ้อยก็ได้ ซ้ำสิกิน
ทำสปากินอ่ะ
เออ
เท่าไหร่ก็ได้ คุณบ่อ่อยก็ได้ปลาห้าตัวสิบตัวเอาเลยครับ หมดวันถ้าฤดูนี้นะผมบอกให้เลย มันเป็นฤดูปลาคืนวังคือรอยต่อหนาว คือหน้าแล้งนั่นแหละพูดง่ายๆ อืม
หลุด
เหยื่อไม่ต้องเกี่ยวเยอะนะครับหน่อยเดียว ปกติผมจะใช้มือพันนะถ้าผมเล่นหลิว แต่บังเอิญว่า ช่วงนี้ลูกบ่นรถเหม็น ก็เลยใช้ไม้ดีกว่า แต่ถ้าหน้าฤดูล่าจริงๆก็มือดีกว่าครับ มือพันโอกาสที่จะเก็บปลาไวสูงกว่า
ยังคือหลุดดูแท้
ไม่ได้ส่งมันไง ปลามันขนาดเล็ก ส่งช่วยนิดนึงก็จะเข้าปากเข้าคอแต่กินทุกเม็ดแน่นอน อีกตัวโดนแน่ครับ
จะทอดหลอดน้อยๆหนึ่ง
น้ำรวดด้วยถ่ายให้ดูด้วยน้ำรวดข้างหลังนะ
ทอดหลอดน้อยๆบ่หลายซ้ำนี่ล่ะ
น้ำรวดด้วยนะ
อืม อืมสภาพน้ำ มีท่อนี่ละไหล
ปลาหายปลา
ขณะอ้อยยังยังห่างนะจ๊ะช่วงนี้ป่า ป่ามันจะบ่ค่อยขึ้นหนาฝายมันจะอยู่ว่าง
ไอโบครับ
ว่างหลายกว่า
ไอโบมาแล้วครับไอโบมาแล้ว ไอโบมาครับ เอ๊ะ จับปลาแบบไม่ต้องใช้ผ้านะ พาดเลย กดคีบเงี้ยงบีบหัวไว้อย่างเงี้ย ไม่ต้องถนอมมันนะไม่มีดิ้นแบบเนี้ย
แบตก็จะเบิดเหลือสองเปอร์เซ็นต์
ปลาหายปลาหาย ปลาทอดครับ
มีทุกไส้ แค่นี้ก่อนนะจ้าแบตเบิดแล้ว เก็บปลาซอยกันก่อนบัดนี้